นี่คือถนนพระราม 2ครับพี่น้อง เฮ็ดมา8 ซาพี่น้องบ่ทันได้ใกล้สิแล้วอยู่ จนว่าผมขับรถเมิดงวดไปขั้นหนึ่งแล้วยังบ่ทันได้เลี้ยวอยู่ถนน ผู้ใดมาบ่ผิดหวังนะครับผมผู้ใดมาบ่ผิดหวังครับผมถนนพระราม 2นะครับผม พระราม 2เด้อพี่น้องสมุทรสาครพี่ลาครับผม พระราม 2เด้อพี่น้องบ่ผิดหวังผู้ใดมาเที่ยวใดครับผมเป็นแบบนี้ตลอดครับผมบ่ผิดหวัง เฮ็ดถนนมาตั้งแต่โดนเติบครับผมจนว่าบ่าวโน่ ผ่อนรถเมดเป็นขั้นเหรอครับผมยังอยู่คือเก่าครับเด้อพี่น้อง โอ้ยนี่จะติดแบบนี้เลยพี่น้องผู้ใดสิไปสิมาหรือว่าสิผ่านแถวสมุทรสาคร ครับผมสิผ่านมาทางสมุทรสาครหรือว่าถนนพระราม 2กะ เมืองเวลาให้ดีนะพี่น้องเพราะว่ารถมันอาจจะติดกับประมาณนี้แหละเนาะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลัง ก่อสร้างถนนเนาะครับผมเพิ่นก็สิเฮ็ดน่าสิเฮ็ดเป็นทางด่วนเนาะพี่น้อง เพิ่นน่าสิเฮ็ดเป็นทางด่วนเนาะบ่ทันได้แล้วดีนะครับผมบ่ทันได้แล้วดีพี่น้อง นั่นล่ะกะ บ่าวโน่ก็ว่าสิลบอ่ะละลบบ่ได้พี่น้องเพราะว่าต้องผ่านทางนี้นะครับผม สำหรับผู้ใดบ่จำเป็นที่สิมาทางนี้ ก็ออกหนีเรื่อง ขับไปทางอื่นก็แล้วกันนะครับผมไปทางอื่นก็แล้วกันกันคิดว่าสิเลี่ยงทางนี้ได้ก็เลี่ยงไปทางอื่นนะพี่น้องเอายังสิบ่ได้เสียเวลาเนาะครับผมเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับพี่น้อง บ่าวโน่มาเที่ยวใดครับผมบ่ผิดหวังจักเที่ยพี่น้อง บ่มีคำว่าที่ผิดหวัง ติดแบบนี้ประจำครับผมเป็นเรื่องปกติ ครับผมเป็นเรื่องปกติเห็นบ่นี่ครับพี่น้องเสาสร้างล่างอยู่นี่พี่น้องบ่ทันได้ใกล้สิแล้วอยู่จักสิเฮ็ดไปฮอดไส อันนี้บ่าวโน่ก็ถ่ายมาให้เบิ่งครับผมบรรยากาศแถวๆคันว่าใน เขาในชานเมืองกับว่าแม่นสิออกนอกชานเมืองแล้วนะครับพี่น้อง เนี่ยเสาสั้นสางหลางอยู่นี่ละ พี่น้องนี่ละ จังปานบักสังครับผม มันก็เลียนได้กระดึบกระดึบกับประมาณนี้ละครับผม เลียนได้กระดึบกระดึบกับประมาณนี้ละ บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมที่ ขับรถผ่านไปผ่านมาครับผม บ่าวโน่ก็ไปทั่วทิศทั่วแดนนะรถบางใดติดบางใดบ่ติดกะ จักสิฮอดบ้านยามใดก็พี่น้อง รถกะ แต่ว่ามันก็ขยับได้อยู่ครับผมมันก็ขยับได้อยู่แต่ว่าก็ประมาณนี้ล่ะถนนก็บ่ดีปานใดหรอกครับพี่น้องมันกำลังก่อสร้างนะครับผมก็ นี่ล่ะพี่น้องพามาเมืองบรรยากาศ รู้สึกว่าตั้งแต่บ่าวโน่มา ขับรถเนี่ย เห็นเฮ็ดถนนอยู่แบบนี้ล่ะพี่น้องบ่แล้วจักเที่ย หรือว่าผู้ใดมาอยู่ก่อนบ่าวโน่หรือว่ารู้จะว่าเพิ่นเริ่มตั้งตอนไหนเนาะ รู้สึกว่าบ่าวโน่ขับรถก็ 6-7 ปีนะพี่น้องขับรถอ่ะ6-7 ปีนะครับพี่น้อง แต่ยังอยู่คือเก่าบ่ทันได้แล้ว หรือว่าผู้ใดอยู่ขับรถผ่านหลายก็ว่าหนูว่าเพิ่นเฮ็ดแต่ ปีใดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม คอมเมนต์บอกกันได้ครับก็บ่รู้คือกันละเที่ยวเที่ยวใดก็เป็นจังซี่ตลอดครับผม ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับพี่น้องฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ต่อไปนะครับผมก็สวัสดีครับพี่น้อง